สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า
ไม่ใครค่ะ
โอ
ไม่ใครระบายสี
้ โอ้เหรอคะน้องมินดาไหนไหนมีอะไรมาโชว์เพื่อนๆวันนี้นะ
อ่าใครระบายสี
โอ้ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะไหนไหนมินดาให้แม่ดูสิจ๊ะ โอ้
ใครระบาย
อุ้ยไข่น่ารักมากเลยยามีรูปคนด้วยนะมินดาแล้วอันนี้ล่ะโอ้อันนี้ก็เป็นรูปไข่น่ารักนะคะเป็นรูปอ่าไข่ไก่ในไข่ปลอม แล้วก็
ลูกแม่ไก่
ใช่ไข่กำลังจะฟักออกมาจากไข่ของแม่โอ้มันมีสองด้านนี่มินดา อันนี้อ่ารูปกวางนะจ๊ะเนี่ยกวางน้อย ไหนมินดามันมีสองด้านแม่ดูซิ โอ้มีรูปอะไรอีกด้านหนึ่งนะโอ้ มีนางเงือกนั่นเองอ่าแล้วก็มีสีมาด้วยเนาะมินดาเนาะอ่ามินดาระบายโชว์เพื่อนๆสิคะ
มันจะสีแดง
อ่าสีแดงระบายสี
ตรงจอนี้
อ่าระบายจ่วยๆนะโอ้โหย
จะได้เป็นพิษ
<laughs> อะไรนะคะ
จะได้เป็นพิษ
อุ้ยสวยมากเลยอะเดี๋ยวเปลี่ยนสีด้วยนะต้นไม้สีอะไรต้นไม้สีเขียวใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวระบายต้นไม้สีเขียวนะ โอ้เก่งมาก
มาสิ จบแล้ว
โอ้โหดูน้องมินดาเก่งมากเลยค่ะ อ่ามินดาปิดสีเดี๋ยวมันแห้งนะใช้เราต้องเก็บนะมินดา อ่าต่อไป
ต้นไม้สีเขียว
อ่าต้นไม้สีเขียวใช่ไหม โอ้มันมีผลไม้ด้วยนะน่ะ อืมสวยจังเลยเนาะมินดาระบายนะ โอ้โหต้นไม้สีเขียว นี่ค่ะเพื่อนๆด้านแรกของน้องมินดานะคะไข่ด้านแรกเป็นรูปเด็กผู้หญิงกับผู้ชายแล้วก็มีต้นไม้ ต่อไปด้านที่สองอ่ะนางเงือกมินดา
ไป แล้วจะสี
อ่าระบายสีอะไรดี เอาเอาหางสีนึงแล้วตัวสีนึงเนาะเอาผมอีกสีนึงเนาะสลับสีเนาะ โอ้เอาหางสีเหลืองนะจ๊ะ หางนางเงือกนะคะ โอ้ โอ้ยเจ้าหญิงแอลเรียนนะจ๊ะเนี่ย
ใช่
อ่าผมสีแดงสวย เจ้าหญิงแอลเรียนนะจ๊ะ
ไม่อยากเอาหน้าสีแดง
โอ้โหหน้าสีแดงด้วยโอเคโอเค
ไม่ฉันฉันเอาผสมกัน้
โอ สีแดงผสมหมดเลยนะจ๊ะโอ้สวยมากศิลปะค่ะเพื่อนๆระบายผมเขาด้วยผมนะ
ไม่ฉันฉัน ผสม
จ้า
ผมจะตัวเหรอ
โอ้ผมสวยๆนะสีแดงนะ โอ้สวยมา
ไม่เสร็จแล้ว
ก โอ้ยเสร็จแล้วเหรอจ๊ะไหนแม่ดูซิ
น่าจะทำกับข้าว
โอ้ยอย่าเพิ่งทำกับข้าวอย่าเพิ่งตอกไข่ทำกับข้าว <laughs> ไหนขอดูก่อนขอดูฝีมือหน่อย โอ้โหเจ้าหญิงแอลเรียนสีแดงนะคะด้านนี้ด้านนี้อ่ะโชว์สองด้านโอ้สวยมาก
ต่อไปสีเหลือง
มันมีอีกใช่ อะไข่สีเหลือง
ต้องจะสีเหลือง
อื
ไม่ใช่น้องตัวตัว
อ่า รูปไก่น้อยนะจ๊ะ ไก่ออกจากไข่แม่ อ่า <laughs>
เมื่อกี้ไก่พูดแต่
อืม ฉันออกมาแล้วจ้า ฉันออกมาแล้ว
เออ นะเออ
กิจกรรมวันหยุดค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมกันนะ จะได้ฝึกสมาธิฝึกสมองช่วงปิดเทอมนะคะ นี่ไข่น้อย มินดามันมีดอกไม้ มีต้นหญ้าด้วยต้นหญ้าสีเขียวนะ อันนี้นะ
น้องอยากไปต้น
โอ้โห ต้นหญ้าสีเขียวสวยจังเลยจ้ะ โอ้ ดอกไม้สีอะไรดีอะ
อาจจะ
โอ้ ดอกไม้สีน้ำเงินเลย มินดาตั้งใจมากเลยดูท่านั่งเพื่อนๆ โอ้โห โอ้ ตืดๆเสร็จแล้วนะคะ เออ มินดา มินดาภาพไก่น้อยสวยน่ารักมากเลยอะฝีมือตัวเองอะ โอ้ เก่งมาก
ไปปะ ไปกา
อ่า ต่อไปกวางน้อยนะคะ ด้านนี้เลย
น้องเอากางรถสี
เอากวางน้อยสีอะไรนะ
อ่าน้องเอากางรถสีแดง
อ๋อ กวางน้อยสีแดง อ่ะ โอ้โห หูใหญ่เลยเนาะ กวางน้อยเนาะมินดามีเข่าน้อยด้วยนะน่ะ เข่าเล็กๆนะคะ โอ้โห สีสันสดใสมากเจ้ากวางน้อย โอ้ย ไข่ก็สวยมาก
พ่อจะได้เป็นพิษ
<laughs> โอ้
แต่
เสร็จแล้วไหนแม่ดูสิคะ โอ้โห กวางน้อยของมินดาค่ะ นี่อยู่บนไข่สีเหลืองสวยงามสดใสมากจ้ะเพื่อนๆ และด้านนี้ก็เป็น เป็นไก่น้อย ไก่น้อยน่ารักมากเหมือนกันเลยอะ โอ้ ไหนมินดาอีกใบนึงอยู่ไหน อีกใบนึงอยู่ไหนจ๊ะ โอ้ นี่หิ้วเชือกมาเลยนะมินดา นี่ค่ะ ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อย โอ้ น่ารักมากไข่ของน้องมินดา
วันนี้นอน รักป๊อกป๊อก
เออ ปลอกปอกปอก <laughs> โอ้ก๊อกก๊อกก๊อก
เอ๊ะรักป๊อกป๊อก
เอาทำกับข้าวเลยนะจ๊ะ <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อก
เอ๊ะ
อ่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะ
ไม่
เดี๋ยวมินดาขอตัวเอาไข่ไปทำกับข้าวก่อน โอ้ กระเด้งกระเด้งได้ด้วย
เอ๊ะ
โอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ
ให้ถึงก็ได้เอ๊ะ
จากกระเด้งกระเด้งเลย อ่ะมินดาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก บ๊ายบาย สวัสดีคะ
ให้ถึงก็ได้ก่อนไข่เตะ
เออ กระเด้งเดี๋ยวไข่แตก <laughs>
เอ๊ะ